สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Royal Thai Army วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าทึ่งและสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศ เพราะประเทศไทยได้เผยโฉมเครื่องบินรบลับสุดยอดที่พัฒนาโดยฝีมือคนไทยเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และนี่คือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของกองทัพไทยที่ทำให้ประเทศในอาเซียนต้องหันมาจับตามอง การเปิดตัวครั้งนี้สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่าย เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมานักวิเคราะห์ด้านการทหารเชื่อว่าประเทศไทยกำลังซุ่มพัฒนาโครงการด้านความมั่นคงอยู่ แต่ไม่คาดคิดเลยว่าจะก้าวมาถึงจุดที่สามารถสร้างเครื่องบินรบสมบูรณ์แบบได้ด้วยตนเองอย่างรวดเร็ว และตอนนี้ความลับนั้นก็ถูกเปิดเผยแล้ว เครื่องบินรบลำนี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งของกองทัพไทย เครื่องบินรบนี้ไม่ใช่เพียงแค่เทคโนโลยีล้ำสมัย แต่ยังเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงศักยภาพ ความสามารถและความร่วมมือของนักวิศวกรนักวิทยาศาสตร์และผู้เชี่ยวชาญด้านกลาโหมของไทย ที่สามารถสร้างสิ่งที่หลายคนเคยคิดว่ามีแค่ประเทศมหาอำนาจเท่านั้นที่ทำได้ ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินรุ่นใหม่ และสมรรถนะที่สามารถแข่งขันกับเครื่องบินรบชั้นนำในภูมิภาค การเปิดตัวครั้งนี้ทำให้หลายประเทศในอาเซียนตกตะลึง และเริ่มตระหนักว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ความสำเร็จนี้ไม่เพียงแค่เสริมสร้างความมั่นคงทางทหาร แต่ยังยกระดับภาพลักษณ์และบทบาทของไทยในเวทีภูมิภาค สำหรับคนไทยทุกคนนี่คือมากกว่าแค่เครื่องบินรบแต่มันคือสัญลักษณ์ของความภูมิใจ ความเป็นหนึ่งเดียวและความมั่นใจว่าหากเราลงทุนในศักยภาพของตนเอง ประเทศไทยก็สามารถยืนหยัดได้อย่างสง่างาม การเปิดตัวครั้งนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ทั้งในสายงานวิศวกรรมการวิจัยและกองทัพ และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น เครื่องบินรบลำแรกที่ผลิตโดยคนไทยอาจเป็นรากฐานขององค์การพัฒนาครั้งต่อไป ทั้งในด้านการวิจัยเทคโนโลยีและความร่วมมือกับนานาชาติอนาคตของอุตสาหกรรมป้องกันประเทศไทยกำลังจะก้าวสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม Royal Thai Army อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารและเรื่องราวแห่งความแข็งแกร่ง ความภาคภูมิใจและนวัตกรรมจากกองทัพไทย